มาคุยกับคุณสิริพรก่อนคุณสิริพรนี่จะมีปัญหาเรื่องของริดสีดวง
ใช่ค่ะ
เคยเป็น
เป็นมาหลายปีนะคะคือที่แรกมันไม่เจ็บไม่ปวดไม่ได้สังเกตนะคะแต่ว่าพอนานๆเข้าหนักเข้านี้มันมีเลือดไหลค่ะ
ครับ อืมพฤติกรรมเป็นยังไงครับเพราะว่าริดสีดวงทวารนี่จะเป็นอาการอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการกินกันอยู่
เลือดไหล อ๋อครั้งแรกๆใช่ไหมคะแบบว่ามัน อั้นค่ะอั้น
อ๋อ
ค่ะ สมัยก่อนเป็นช่างเย็บเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
คือปวด
พอ อ่าไม่
ปวดจะถ่าย
ไม่ปวดจะถ่ายค่ะแต่ว่า
แต่ไม่ยอมถ่าย
อั้นไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสร็จก่อนค่ะ
อ๋อติดงาน
ติดงานค่ะแป๊บหนึ่งค่ะใช่ค่ะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เลยลืมค่ะ
ห่วงงาน คือปกติธรรมชาติเนี่ยพออั้นผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็จะมันก็จะผ่านไป
ผ่านไปค่ะลืมไปเลย
เออเราก็ลืม
ค่ะ
นะฮะเออเออฮะแล้วทำอยู่นานไหมฮะ
ก็เป็นอย่างนี้นานค่ะหลายปีค่ะ
หลายปีเลย
ค่ะ
คือเหตุผลเดียวก็คือติดเรื่องงาน
ใช่ค่ะ
อืมอ่าแล้วทำยังไงฮะพอความถี่ของมันพออั้นวันนี้พรุ่งนี้ถ่ายหรือว่าอีกกี่วันถึงค่อยถ่าย
ก็บางทีก็พออั้นไว้พอมัน ทานจุนะคะพอมัน
ครับ
อยู่ไม่ไหวแล้วมันก็ถ่ายแต่ก็ทรมานนะคะเสร็จแล้วปุ๊บว่ามันก็พอถ่ายแล้วปุ๊บมันมีเลือดไหลนะคะ
อืม ครับ
ไม่ใช่เลือดติดนะคะเลือดไหลสดๆค่ะ
อันนี้เป็นเมื่อกี่ปีมาแล้วฮะ
เป็นมาหลายปีอยู่เป็นหายหายค่ะ
เป็นแล้วก็หาย
ค่ะใช่ค่ะ
ได้ไปหาคุณหมอไหมฮะ
ก็ทีแรกไม่ไปค่ะเพราะว่ามันไม่เจ็บแต่รู้ว่ากลัวเหมือนกันเพราะว่าเลือดมันไหลใช่ไหมคะ
อืม
แต่ทีนี้ว่าเห็นคนอื่นเขาบอกว่ามันเป็นริดสีดวงเงี้ยแต่คิดว่ามันไม่น่าจะอันตรายนะคะที่แรกค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้ไปค่ะ
อืม
ตอนหลังๆพอมันเป็นแล้วปุ๊บประมาณสัก2 เดือนมันจะดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็มันจะกลับมาเป็นอีกประมาณ1
ครับ
อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์แล้วก็หาที่เลือดไหลนะคะไหลตลอดอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่าฮะ อาการก็คือมีเลือดไหลออกมา
ใช่ค่ะ
แล้วรุนแรงถึงที่สุดเนี่ยแค่ไหนฮะ
โอ้ไหลเยอะค่ะบางทีขอโทษนะคะพูดตรงๆอะนะคะไม่ได้หยาบคายนะคะบางทีเราล้างแล้วล้างคอห่านแล้วพอเราลุกขึ้นมาปุ๊บมันไหลไหลสดๆยังหยดค่ะหยดค่ะพอเราราดปุ๊บเป็นฟองเลยค่ะ
คือยังหยดลงมาอีก โอ้โห
ค่ะ
แล้วร่างกายเป็นไงฮะทรมานไหมฮะเจ็บไหม
ก็ เจ็บไหมไม่เจ็บนะคะแต่ว่ามันไม่เจ็บแต่ทีนี้ว่า พอเป็นนานๆเข้าทีนี้เอ๊ะก็มีอีกวันมันไหลหนักอะค่ะไหลหนักก็เลยเรียกแฟนบอกพ่อทำไมมันเลือดไหลเยอะขนาดนี้อะ
อืมอืม
แล้วก็แฟนเขาก็โทรไปบอกลูกบอกเออแม่ไม่น่าจะปกติแล้วนะอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกเขาบอกว่าแม่แม่ไปหาหมอนะแม่เสียดายเงินไม่เป็นไรเอาเงินแม่เก็บไว้หนูโอนเงินไปให้แม่ ค่ะ <laughs> ค่ะเขาประชดนะคะ
อ๋อลูกต้องออกค่าใช้จ่ายให้ เพื่อเป็นการบังคับอะนะให้ไปหาหมอซะอ่าฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วได้ไปไหมฮะ
ไปค่ะ
แล้วคุณหมอ
ก็คุณหมอเขาก็ตรวจเหมือนริดสีดวงทวารทั่วไปเหมือนที่คนเป็นใช่ไหมคะเขาก็ไม่รู้อะไรเอาอะไรไปยัดในช่องทวารหนักเราค่ะเขาบอกว่า
อืม
เออมันงอกออกมานะครับเขาก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วมันแตกมันบานนะคะเขาว่างั้นใช่ไหมคะเขาก็บอกหมอจะรัดนะแต่นี่ได้รัดกับตัดดิฉันไม่เข้าใจว่าอันเดียวกันหรือเปล่า
อืม นะฮะ อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
หมอจะรัดแล้วนะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตึงหน่อยนะครับเขาว่าอย่างเงี้ยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะดิฉันทนได้เขาว่างั้นน่ะ
ครับ อืม
คุณหมอจะถามอยู่ตลอดว่า ปวดไหมครับเจ็บไหมตึงไหมบอกไม่เป็นไรดิฉันทนได้คืออยากจะหายแต่ถามว่าเจ็บไหมเจ็บค่ะเจ็บมากๆค่ะ
อ๋ออ่าฮะนะ
แล้วจากนั้นคุณหมอก็จะให้ยามาเหน็บ
ครับ
นะคะยาเม็ดก็ยาวประมาณนิ้วอะค่ะนะคะเขาก็บอกว่าเหน็บก่อนนอนนะคะชุบน้ำแล้วก็เหน็บเข้าไปสุดนิ้วมือเราค่ะ
อืม อ่าฮะ
จะช่วยระคายเคืองหายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ให้ยามาทานชงนะคะแบบอีโนอะค่ะ
ครับ อืม
ฟู่ๆเงี้ยเขาบอกว่า15วันไปอีก
ครับ
พอยาหมด15วันก็ไปอีกหมอก็ตรวจอีกเขาก็บอกมันยังงอกอยู่นะครับ
เนอะ
<laughs> ค่ะ
คือมันยังมีติ่งอยู่
งอกอยู่ ใช่ค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ให้ยามาเหมือนเดิมจนครั้งที่สามที่ฉันไม่ไปละ
ทั้งๆที่ยังไม่หาย
ไม่หายก็ไม่ไปแล้วล่ะค่ะ
แต่ไม่ยอมไป
ไม่ไปแล้วมันเบื่อแล้วอะ ไปแล้วมันก็ไม่หายเขาก็หมอก็ทำอย่างเดิม
เออ ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เหมือนเดิมก็จัดยามาให้กินก็ยาเดิมๆมันก็ไม่หาย
อืมนี่เมื่อกี่ปีมาแล้วฮะ
ก็ที่เป็นนะเป็นมานานแต่ที่ว่ามาไปหาหมอนี่ก็ก่อนที่จะมา มาที่เดือนมิถุนาปีที่แล้วค่ะก่อนที่จะมา
มิถุนาปีที่แล้วนะครับที่จะมาเริ่มจริงๆจังๆกับบิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจารย์อำไพท่านไม่ได้มา
ครับ
นะครับแต่ส่งเสียงมาด้วย
คือ ได้มีผู้ที่มาออกรายการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับริดสีดวงเนี่ย
ครับ
หนักบ้างเบาบ้างหลากหลายอาการ
อืม
นะครับแล้วก็มีการอัดเทปไว้
ครับ
วันนี้ อาจารย์อำไพไม่มาแต่ผมขอเชิญจิตวิญญาณอาจารย์อำไพมา
ครับ <laughs> ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์อำไพเดี๋ยวเราเอาเทปของอาจารย์อำไพมาให้ฟังนะครับจะครอบคลุมอาการเหล่านี้ด้วยเชิญครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องของอาการริดสีดวงเนี่ยแหละฮะอ่ะเราลองไปดูด้วยนะครับว่า การเกิดริดสีดวงทวารเกิดจากอะไรแล้วจะมีวิธีการดูแลอย่างไรครับ
ริดสีดวงนี่มันก็สาเหตุมีหลายอย่าง ท้องผูกก็เป็นท้องเสียบ่อยๆก็เป็นได้
ครับ อืมอืม
หรือนั่งนานๆก็เป็น
อืม
ทำงานหนักก็มีโอกาสเป็นได้
อืม
นะเพราะว่าบอลใช้กำลัง ของช่วงล่างเนี่ยนะฮะ อะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้ หลอดเลือดอะไรทำงานไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะดื่มน้ำน้อยมันก็จะทำให้อุจจาระแข็ง
ครับ
ก็จะก่อให้เกิดการระคายเคือง อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่ง
อืม
แต่ยังไงก็ตามถ้าถ่ายเหลวบ่อยๆ
อืม
ท้องเสียเป็นประจำก็ทำให้เกิดริดสีดวงได้แคปซูลมันไปลด T helper ตัวที่ 2 คือ T helper ตัวที่2เนี่ยไม่ใช่ว่ามันหลั่งเฉพาะ interleukin 4 interleukin 5 มันยังหลั่ง interleukin 1 beta และ interleukin 6 ด้วย ซึ่ง 2 ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น pro inflammatory mediators คือเป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบขึ้นมา เพราะฉะนั้นระดับของสาร 2 ตัวนี้มันก็ลดลงด้วยเมื่อ TH2 มันลดใช่ไหมฮะงั้นการอักเสบมันก็จะลดลง
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในบิมสีเขียวเนี่ยมี GM1 อยู่
ครับ
ซึ่ง GM1 เนี่ยมีฤทธิ์ระงับปวดด้วย เพราะฉะนั้นการอักเสบการปวดก็จะดีขึ้น
อืม
แล้ว GM1 ยังทำให้ผนังของหลอดเลือดเนี่ยมันยืดหยุ่นดี เพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้ที่ ก้อนริดสีดวงนี่มันเกิดจากหลอดเลือดดำมันป่งพองขึ้นมาฮะเพราะฉะนั้นถ้าผนังมันยืดหยุ่นดีไอ้การป่งพองเนี่ยมันก็จะลดลง
มันโป่งอ่าฮะ ครับ
ที่อาจารย์นำไปพูดถึงเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งที่ว่า
ครับ
T helper
อืม
2 มันมีสูงนะครับในคนที่มีอาการอักเสบ ไม่ว่าอักเสบตรงไหนก็แล้วแต่
ครับ
วิธีการที่เราจะลด ก็อาจจะไปลดเม็ดเลือดขาว TH2 โดยตรงโดยไปใช้สารอะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ
หรืออาจจะมีวิธีปลอดภัยที่สุดมากกว่านะครับ
ครับ
ก็คือไปเพิ่มเม็ดเลือดขาว T helper 1 ซึ่งตามธรรมชาติของภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ยมันจะไปกด
อืม
TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ
ครับ
ภาวะสมดุล เพราะฉะนั้นจะก็อาการที่มี TH2 สูงไปเยอะไปก็กลับสู่ภาวะปกติได้อย่างสะดวกและปลอดภัยที่สุด
อืม
และนอกจากนี้ครับ ในแคปซูลที่เราใช้อยู่เนี่ย
ครับ
ยังมีความสามารถในการกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาว T regulator เนี่ย มีระดับสูงขึ้น แล้ว T regulator ตัวนี้ ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยามันจะไป กดหรือปรับ TH2
ครับ
ที่มันสูงเกินไปให้กลับสู่ภาวะปกติ เพราะฉะนั้นทั้ง TH1 ที่เพิ่มขึ้นและ T regulator ที่เพิ่มขึ้นจากการกินแคปซูลของเรา
อืม ครับ
มันก็จะไปลด TH2 ที่มากเกินไป ซึ่งเป็นอาการที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนั่นเอง
อืม
ครับ
แล้วพอเริ่มต้นจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็มันเริ่มต้นใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วตอนแรกๆนี่มันจะเป็นมาจากโรคอื่นก่อนนะคะที่ว่า รับทานเกี่ยวกับข้อเข่าใช่ไหมคะ
อืม
ก็มันผลพวงตัวนี้แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเออตรงนี้เออดิฉันก็ลืมไปเหมือนกันนะ ลืมไปเลยว่าเออมันเป็นไปได้ยังไงอะแล้วก็
อืม
มันไม่มีเลือดไหลถ่ายก็
เพราะเห็นบอกมีอาการอื่น
ใช่ค่ะ
ที่เป็นด้วยก็คือพวกเจ็บส้นเทา
ใช่ค่ะตัว้นี้มันหนักกว่าไงคะ
อ๋อ
ตัวนี้ที่ว่ามันทรมานมากกว่าแต่ริดสีดวงทวารถามว่ามันเจ็บไหมมันไม่เจ็บแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวที่ว่าเลือดไหลที่ว่าเขาบอกว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ตัวนี้กลัว
อืม อ่าแต่เริ่มรู้จักบิมก็เพราะว่าเอาเรื่องของส้นเท้าที่เจ็บ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้มันทรมานมันเดินไม่ได้ไงคะ
อืม
เดินไม่ได้ถึงขนาดคลานอย่างเงี้ยก็มันหมดหนทางอ่ะแแต่ว่าตัวนี้มันเป็นผลพวงนะมันได้มาได้ยังไงดิฉันดีใจนะคะ
ครับ อืมอืม
ค่ะดีใจดีใจมากๆเลย
คือตอนแรกตั้งใจกะจะให้แค่ส้นเท้าที่เจ็บหายแต่ปรากฏว่าริดสีดวงก็หายด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มันเป็นผลพวงเลยได้มันเหมือนกับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะค่ะ
อ่าจริงๆแล้วแถมหลายอย่างด้วยคนที่จะตอบเราได้อาจารย์พิ
ใช่ค่ะหลายอย่าง
ครับ
ค่ะ
เชษฐ์นะฮะ
ก็อาการปวดก็เกิดขึ้นจากการอักเสบนะครับเมื่อ TH2 ลดอาการอักเสบมันก็หายไป
ครับ
ก็แค่นั้นเองนะครับ
อืม
อันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นจากการปวดกระดูกเสื่อมหรืออย่างไรเกิดขึ้นจากการอักเสบที่ปลายเท้า
อืม อักเสบที่ปลายเท้าใช่ไหมฮะที่ส้นเท้า
ครับ ครับ ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วพอริดสีดวงหายนี่คือยังไงฮะ ตอนนี้เป็นปัจจุบันนี้เป็นยังไงฮะ
ปัจจุบันนี้เหรอคะก็ไม่ได้เป็นอะไรการขับถ่ายก็ปกติแล้วก็ไม่มีเลือดปีกว่าแล้วไม่มีเลือดปกติแล้วต้องมีมาหลายหลายเที่ยวแล้วคือบางทีเนี่ยเดือนเดือนกว่าอย่างเงี้ยต้องมีเลือดไหลเป็นอาทิตย์ละ
ไม่มีเลือด คุณพี่สิริพรเปลี่ยนพฤติกรรมป่ะ กลับมาถ่ายปกติมากขึ้นทานอาหารที่มีกากใยไหมหรือว่ายังใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ก็ เหมือนเดิมอะค่ะเพราะปกติเหมือนเดิมคือว่าพฤติกรรมประจำวันนี้ก็ไม่เปลี่ยน
ๆก็ยังอั้นอยู่เหมือนกัน
ก็เหมือนเดิมแต่ก่อนก็อั้นอั้นเพราะว่าคือยังไงมันบอกไม่ถูกอะค่ะเดี๋ยวก่อนอย่างเงี้ยคือติดนิสัยอะค่ะเดี๋ยวก่อนอย่างเงี้ย
อ๋อ ผลัดวันประกันพรุ่ง
ค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มันอั้นไม่ได้แล้วพอถึงเวลาปุ๊บมันต้องไปก่อน
เออเออเออ
<laughs> มันไม่อั้นแล้ว ค่ะ
อย่าอั้นอย่าอั้นนะฮะเออธรรมชาติมันจะออกต้องปล่อยมันไปนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว ค่ะ
อืมแล้วส้นเท้าล่ะ
ส้นเท้าก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นอะไรสังเกตได้แต่ก่อนจะใส่แต่รองเท้าแตะฟองน้ำนิ่มๆนะคะแต่ว่าจะใส่รองเท้าส้นสูงสูงนิดเดียวนิ้วเดียวก็ไม่ได้
ครับ อืม
คือมันจะเดินไม่ได้เลยอะค่ะค่ะมันจะทรมานทรมานมาก
อ่าฮะ ครับผมให้อาจารย์พิเชษฐ์อธิบายเสริมนิดหนึ่งจากแค่สูตรสีเขียวถูกไหมฮะคุณพี่ทานสูตรสีเขียว
ครับ
แรกๆนะคะผู้ที่แนะนำเรามาเขาก็เคยบอกมาอย่างนี้จริงๆแล้วดิฉันเองไม่รู้เรื่องเลยคือไม่ได้สนใจเรื่องนี้เขาบอกว่าสีเขียวหนึ่งชมพูหนึ่งดิฉันก็ทานมางั้นโอ้โหปวดทรมานน่าดูครั้งแรกๆ2-3 วันแรกแต่ก็คิดว่าทนทนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันคงจะดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ในที่สุดก็ดีจริง
เออ กี่วันกี่วัน
ๆรู้สึกวันแรกก็ดีแล้วค่ะเหมือนหลอกตัวเองค่ะไม่โม้ค่ะไม่โม้เรื่องจริง
โอ้ย แต่ทานพร้อมกันเหรอฮะ
ค่ะ พร้อมกันค่ะ
เช้าสีชมพูหนึ่งเม็ดสีเขียวหนึ่งเม็ด
เกี๊ยวหนึ่งค่ะก่อนนอนก็เหมือนกัน
เดี๋ยวเมื่อกี้นี้บอกว่าปวดมากๆทานตอนต้น
ค่ะ
เอาใหม่
มาคือปวดมากๆที่ปวดเท้า
ส้นเท้า
ปวดเท้าครับ
ค่ะ
ตอนลงกดน้ำหนักลงไม่ได้
ใช่ค่ะไม่ได้เลยปวดแล้วก็มันปวดตรงส้นเท้า
อืม
แต่ทีนี้ว่าเคยไปให้คุณหมอเอ็กซเรย์นะคะที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไรปกติ
ครับ
กระดูกไม่งอกไม่เป็นอะไร
อืม อืม
แต่ก็เอ๊ะดิฉันก็นึกในใจว่าเออเขายังไงนะว่าไม่เป็นอะไรแต่เราทรมานแทบตายอ่ะใช่ค่ะ
แต่เราเจ็บอ่าอ่า
เราก็จะอยากมาเสียตังค์เหรอใช่ไหมคะเสียเงินนะคะไปหาหมอไม่ได้ใช้30 บาทนะคะ
อ่าฮะ
ครับ
ค่ะเสียเงินค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะอาจารย์ครับ
โอเค ก่อนอื่นทั้งหมดในกราฟที่อยู่ในทีวีตรงเนี้ย เวลาที่เราจะใช้อธิบาย อาการปวด ริดสีดวงที่หายไปเนี่ย คงจะใช้อันนี้อธิบายไม่ได้ จริงๆที่เพิ่มขึ้น แล้วทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น เป็นการเพิ่มขึ้นของ TH1 และ T regulator นะ
อ๋อ
ซึ่งจะไปกด TH2
กด TH2
อาการอักเสบก็จะหายไปนะครับ ก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นคนละเรื่องกับ
อืม
TH17 เนาะ TH17 นี่สำหรับมะเร็งเท่านั้น แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นแหละ
อืม
แต่ TH17 ในขณะนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ในการระงับอาการปวด
ครับ
นะครับ นี้เมื่อตะกี้นี้
ส้นเท้า
ส้นเท้าใช้สีเขียวและสีชมพู
ครับ
ร่วมกันนะครับ คือสีชมพูเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่า ใช้แล้วมันจะไปลด TNF alpha นะฮะ
อืม
ลด interleukin 6 และ interleukin 17 3 ตัวนี้ทำให้เกิดอาการอักเสบทั้ง
อ่าฮะ ซึ่งเป็น
3 ตัว
แล้วปวดใช่ไหมฮะนั่น
ครับก็จะปวดอักเสบปุ๊บมันก็ปวด
อืม
อันนึงไปลดโดยเอา ลดตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบเลยอะนะฮะ
ครับ
แต่สีเขียวไปลดโดยการเพิ่ม TH1 แล้วให้ไปลด TH2
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นวิธีการลด อาการอักเสบเหมือนกัน
ครับ
แต่ลดด้วยกลไกที่ต่างกันขณะนี้ไปใช้
อืม
2 ตัวหมอสิริพรนี่เก่งมากเลย
นะ <laughs> คือจริงๆทานได้ใช่ไหมอาจารย์
จริงๆแล้วคือผมว่า ถ้าจะให้ดี
ครับ
นะฮะดูแลอาการที่มันรุนแรงที่สุดก่อนนะครับ
เออ
แต่นี่ของคุณสิริพรนะรุนแรงทั้งสองอาการนะ
คือสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกถ้าสมมุติว่าตอนคุณสิริพรเริ่มต้นน่าจะเป็นสีชมพูไหมฮะ
ถ้าดูแล
เฉพาะส้นเท้าก่อน
เฉพาะส้นเท้าสีชมพูแน่นอน
จะดีกว่าเออแต่คราวนี้ก็ยังชมพูได้หนึ่ง
ครับ
นะครับก่อนนอนอีกหนึ่ง
ครับ
ก็ยังช่วยได้
ครับก็ได้ครับ
เพราะวันแรกก็คือดีขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
เออ
แต่คือดีขึ้นนี่หมายความว่าไงมันเบาแล้วมันลุกได้
อืมอืม
คือเดินได้ค่ะคือมาปกติแล้วจะเดินไม่ได้จะแตะพื้นไม่ได้เลย
เหมือนผมเป็นเหมือนผมเลยเออ
ค่ะมันแตะไม่ได้พอจากนั้นปุ๊บมันแตะได้แต่ถามว่ามันปวดอย่างอื่นมันปวดอะค่ะ
อ่าฮะแต่ก็ค่อยๆทุเลา
แต่พอ ใช่ค่ะพอ2-3 วันมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันเจ็บปวดมันก็หายไปเลย
ครับ
ก็ไม่ปวดอีกเลยค่ะจนบัดนี้นะคะ
ครับครับ อืม
ก็ไม่เจ็บไม่ปวดอีกเลยสะ
ฤทธิ์สีดวงก็เลยดีขึ้นตามไปด้วย
ก็ดีขึ้นมาริดสีดวงนี้ไม่มีเลือดเลยปีกว่าแล้ว ค่ะ
ก็อย่าให้มีมา
นะ
<laughs> ไม่อยากให้มีแล้วต้องปรับพฤติกรรมด้วยนะครับจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กันถึง100
<laughs> ค่ะ
ปีนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณสิริพร